กตอนนี้เขามาอยู่ที่ด้านสากลเสียงของห่วยทรายเนาะกำลังสี่เกียมตัวเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยดูก่นเนะเข้าสู่ดินแดนไทยเป็นที่อ้อยแล้วทุกคนวันนี้นะนะข้ามมาฮอดฟังไทยและเด้อพี่น้องเด้อพอดีมาฮอดปึ๊บอะฮอตมงที่วันรถเมสี่ออกเนะ่ะก็เลยว่าพวกมีเวลาเดพ้พวกมีเวลาได้กินข้าว สบายดีสบายดีและสวัสดีวันดาวให้พี่น้องมดสุภุสุสคนอีกเติมเซนเกาเซนเคยเนาะกะตอนนี้เข้ามาอยู่ทีด้านสากลเสียงของหุวยทรายเนาะกำลังสีเกมตัวเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทุกคนคือที่เข้าที่เดินทางไปประเทศไทยเมื่อนอี้คือที่เดินทางไปสมทบกับทีมงานเนาะในการเอาน้องเงินหันไปพาตัด ทีมงานนี่เดี๋ยวพากันเดินทางไปก่อนลนะเนาะไปตั้งแต่วันที่17แต่ว่าทางเทานี่แบบอา่างบัตรท่านเดี๋ยวไปพอติดยูทีเหลืองของพาสปอร์ตเอ,อ่าพาสปอร์ตบด้อยูน้ำตัวเนาะก็เลยบได้ไปกับทางทีมงานแลวก็มื้อน,นี้กำลังสีเดินทางตามไปเนาะมืออืน้นเป็นมือที่ทางอ่าหมอพนัดให้เอาน้องเงินหันเขา้าไปกวดเ็กสภาพาังกายทางว่าสพาพังกายพร้อมสมบูรณ์กะ เช่นใดอ่าพาตัดตามที่ทางหมอพนัดตอนแต่ทางทางกายยังอ่าบ่พบ้้อมกะเดี๋ยวกับรอถาเบิ้งนอกว่าทางหมอพนชิพิจารณาจังใดเนาะตอนนี้กะเขาอยู่ที่ดานเป็นเทียบห้อยเวลาอ่าเนาะเจ็ดโมงหันสิบหานาที่อนขางเศร้าทุกคนปกติเาออกจากบานมาก่อนที่วัชิมาหอดดานนี่กใช่เวลา ประมาณชั่วโมงปลายสองสโมงเนี่ยแหละนาะขึ้นกับความไวความซาของรถแต่ถ้าเป็นรถจักรรถมอเตอร์ไซค์คือจังเทียวมากกักคีนี่ก็คือประมาณ3ชั่วโมงคนดูก็อันนี้มานำรถคิวเขาา้าเจ้าเนอะรถโดยสารผมมามาตั้งแต่ตอนห้าโมงเะนละ่เนาะออกมาตั้งแต่ตอนห้าโมงกับมาฮอดพี่กับประมาณ7จ็ดโมงปลาย,น,ยนี่เนาะกับประมาณเกือบสองโมงสองโมงปลายน้อยนึงการเดินทางของพวกเราเนาะ มาแต่ตอนบ่มืดมาฮอดพีก่ะพอดีเ้าเลยนี่อยู่ทางหลงังเนาะดาเขาก็มานั่งอัดคลิปด้านนอกนี่ดูก็น,นะขาเวลาซ้ำซาให้ด้านเพิ่นเปิดอ่าเวลาที่ว่าเพิ่นเริมทำการนี่ก็บ่แน่ใจว่าจักโมงแปดโมงหรือว่าเก้าโมงอันนี้ก็บ่แน่ใ,ใจเนาะแต่เขาก็มาฮอดก่อนนี่ บรรยากาศก็ยังบอกคือคักพอผ่านใดเนาะช่วงนี้เนาะแต่เวนกําลังขึ้นเลยทุกคนเนะาะกะจักหน่อยนะเขาเคียมตัวแล้วก็เคียมเดินทางเขาไปทั้งพุ่นพร้อมๆกันเนาะอะปกติเนาะเขาสิ ขามด้านนี่ก็คือต้องใส่พัสปอ p o r t พาสปอ p o r t นี่แบบง่ายง่ายเลยแหละแต่อันนี้เขาซีไซเป็นบัตรประจาตัวนะในการขามใบกระบ่ามันจียากชิง่ายนะได้เดี๋ยวชิมาเราซูฟังเนาะหลังจากที่เขาขามไปฟังนั่นเป็นเทียบหอยนะทุกคนนะแล้วทุกคนหลังจากที่ซื้อปีซื้อยังเป็นเทียบห่อยนะเห็ดใบพันดอกพันแดนมายังเงียยห้อยแลยอะ เราก็ขึ้นรถเดินทางเนาะกำลังขามไปฝั่งไทยแล้วทุกคนอันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะของการเดินทางที่ว่าได้ขี่รถขามกัวน้ำพองนะทุกคนกำลังออกเดินทางและเด้อพี่น้องเด้อ ดินแดนไทยเป็นที่อภัยเราทุกคนวันนี้นะ,นะขามมหอนฟังไทยเราเดอ้อพี่น้องเดอ้อนีน่เดี๋ยวจังหน่อยเข้ากันที่ไปแจ้งคนเขาเมืองแล้วก็เกียมออกเดินทางต่อนะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเขา เข่าแม่น้ำเมยังสิก็ยังประท่านได้กินดูก่าพอดีมาฮอดปุ๊บฮอดโมงที่วันรถเม่สซี่ออกเนะี่ยก็เลยว่าผมมีเวลาได้พักผมมีเวลาได้กินข่าเศร้าเลยนะจะออกมาก่อนเลยก็เดินทางไปบูออีกจักโมงนะอีกจากช่วโมงจึงสิไปฮอดเชียงรายแล้วก็เอาจึงสี่ไปแะไปวะพักกินข่าอยู่พุ่นเลยนะหลังจากที่ฮอตพุ่นเดี๋ยวที่เราให้ก็บบรดดาว้พี่น้องฟังนะว่านะ การขามดานมาด้วยบัตรประจำตัวหรือว่าสามโนกตัวนี่มันยากมันง่ายแตกต่างจากพาสปอร์ตลายหน่อยซ้าใดนะตอนนี้ก็คือกําลังขี่รถมุงนะ่งหน้าสู่เซี่ยงไฮ้เป็นเทียบร้อยแล้วนะทุกคนเนะทุกคนก็กคือรับหมดแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือเข้าเดินทางมาหอดที่เซียงไายเป็นเทียบลอยนะหอดี่สถานีลรวก,กาลังเดินทางไปยังหนา ทางทีมงานขอเข้าพักอยู่นะทุกคนเนาะอ่ะอยีจกจังหน่อยนี่ก็นนะ่ะจะหอดละอ่ะกันเนี่มาหอดมาถึงแล้วเนาะบอนดี่ว่าทางทีมงานขอเข้าพักอยู่เนี่ยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพอกันแล้วทุกคนนะคุคิวแล้วกับบ้าดอยเอ้ยเมนบ่บ้าดอยเราเนี่ยไม่เป็นคุณดอยหรอกได้ <c oughs> เป็นนดได้สองสามมือก่อนไม่อยู่พี่เลย พอขิดถอนดูขอดเมียแล้วบบคุอดอยนี่ยนะจะคิดถอดแล้วเนาะแม่นอนน้องอิงลายนี่โอ้เธอคุอดอยตัวหาทุบมือเมื่อกี้ค่ะโทรหาวางสายเมื่อกี้นี่อ้าวมือขึ้นนี่หนึ่งโมงครึงคืนตีหนึ่งแม่เบนจามินส่งข้อความมาคิดถอนไปใช่ไหมรู้สบายอ๋อรู้สบายหรอรู้แบบไข้ขึ้นเมื่อคืนนียนะโทรมา เขาค่อนข้างใจโอ้เ่ได้รับมันขึ้นมันคือหนี้เป็นห้องลูกดนะเดี๋ยวนี้เขาแชนเลยดีเฝ้าระวังอาการยุ่งเกย์แกงจีละแม่์เบนจามินเป็นผู้ดูแลบพวกย่างมันขึ้นครับเป็นยาเพิ่มไม่ได้รับไม่ได้นอนตอนเสาร์นี้บอกว่าแคมป์นะขอให้น้องเบนให้ไว้ๆนะใจะได้เนาะออเนาะนอนจะนอนนะยังจากย่างเนี่ย เมื่อคืนนอนดึกอ่าอ่าทำด้นนดพากันเห็นมั้ยเนน,นอนดึกนีก<ะ>่ก็ล่มกันนี่นแหละเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่มกันไปก็พอดีมุกครูเขานอนสิบสองโมงมันบอกนอนครูดอยกับอ่าบบลลี่นอนแบบกําลังซีรับเราก็พอดีแม่นอนเบนเซน,นมาก็เลยไม่ได้รับเลยเขามาสองโมงเลยคือนี่เป็นห่วงลูกแห่งกันขันบินกับไครบินกลับเตขึ้นนี่แหละไกลกันก็ไม่ได้ให้กำลังใจ โอ้นาทุกคนนะแบบชิมงานของข้าวนี่คือสุดๆเลยทุแต่ละคนป่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพยายามน้องเงินยังไงท่านได้เห็นหน้าเถอทุกคนไป่ะจะพาไปคุณดอยโ่้ไปวะบสบายเลยนะฮะจะมาจะพาคุณดอยของโรงแรมอ่าดีบ้าไปแต่โดนแล้วแหละน้องพาไปมีเบียร์กันเบียร์ถึงตลอด มาดึงเลยวมาจะดีอ่ะไปเล่นไปเลเลยวถือนั่นกเ่าดีเนะชิมาหาน้องันสื่ออันนี้มาต่อาถนนเนาะ2ไอ้นองเพิ่กนแบบอ่ต่อไปเพิ่ิอันนั้น่ะถ้าวันเดี๋ยวพา็มีโอกาสดกิถนนเลดีว่ะนะเล็กเล็กมากหน่อย ทานทานที่ดิบเล็กดไม่บานเาจ้างมาเล็กยังไงโอ้เขากิเดีหูดีด้วยวก็เล็กมานมเป็นมากกว่านนเยอะหอีสบายดีสบายดีโอ้นอนโอ้พัดเลยนอนแต่ใจทำไมสบายดีสบายดีเจอไยดิือยู่ พากันเห็นไหเนี่ยนอนนอนจะกลินอยู่กันเลยนอนตลอดโอ้น่องเงินก็นอนรับเงินครับครับกินข้าวอิ่มแล้วรับพร้อมนะกินข้าวเย็นน้ำนะตอนเช้าตอนสายกินเยอะอ่ะมันต่อใจอบใจตังโลกมาดูก่อนหนองเงินรับกิน ที่มาหนังนน้องหน่อยนึงกัรับปะจังอนด้ว่าเอาเป็นว่าเขาบ่กขวัญนอนแล้วเขาบวกเหา้ยนอนโอเคตอนนี้กัเนาะหลังจากที่แด้มาพบมาพ่อทีมงานเลยเขาไปทักทายสบายดีทั้งน้องเพิ่นกัน้องเพิ่นรับเนาะอ่ะบ่าวลี่สบายดีประมาณพี่น้องกัน้องเงินเพิ่นกัรับอยู่เนอนก็ถามพ่อเพิ่อนพออ้ไสุขภาพของน้องเงินนี่แข็งแรงดีอย่างนี้ บั้งมืงอื่นเนาะมึงอื่นพาน้องเขาไปกวดไปเใ็่สุขภาพเบิงถ้าว่าพร้อมึงก็มอให้มันหนาจักลงมือได้เนาะแล้วได้กับพากบรรดาวให้พี่น้องเนาะชอยกันติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานของพวกเขาตอนนี้กันเนาะกำลังพากันไปเลาะกินเข่ากินน้ำดูก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันไหมในอีพีต่อไปเฟี้ยวๆท้ายมาถึงได้หุ่นเลยตามดิอ่ะ ว้าวเดือดใจหน่อยคนร้อนเนี่ยการดีใจเนาะที่ทางดัมบาอลา่มาเพิ่มเติมทางทีมงานเฮาให้มันเต็มสีสันเนาะกามองเอฟซีก็ถามหาทางดัมบาอลา่เนาะกูคิดเนาะถามหาเกือบทุกคลิปเลยว่าไปทางได้นะอยาเองด้แท็ความจริงบอเซียไปเบิ้งทางคอมเมนต์นะแม่บอเห็นจักคอมเมนต์แบบนี้การย้อนกลันไปเนาะความดีใจเห็นแล้วเนาะมัน มาแบบนี้กับบางที่บางสิ่งบางอย่างเข้ากับพระทูปพระท่านมาอยู่หลายคนจึงจะได้ปรึกษาหารือกันอันใดที่ว่าเอาบบฮู้เด้นอนทางเมมาเล่ากับเซมูเหมือนที่มาเล่าบบฮู้ผู้คิวกองหัวนะนึกกันของการปรึกษาด้วยกันเพราะว่าอันภารกิจทํามาครั้งนี้มันพอมันเรื่องน้อยน้อยเลยเป็นเหลืองที่ว่าโอ,าทอา้ทุ่าางเป็นสิ่งท <c oughs> ี่ภาคภูมิใจสุดที่ว่าแต่เฮ็ดในครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าการส่วนชีวิตคนนึงก็ว่าได้นอะเหนือเชื่อแต่ประมาณนี้เดวอดเดือดคือบอลีบาเนาะตังซื้อบางยางคือบอลีปูผู้กูคิวกับผูู้้ขือกันมาดังผู้ผู้มือนกันเลยเนาะม่นแมูโดยกับผู้ไรยากเลยนี่มาผู้ดยนะ ที่ทางคู่ดอยเพิ่นบ่ค่อยสบายนะทุกคนดีใจแหละเนาะ่าทีมงานเอาได้พบแบบพบหน้าพบตาหน้าน้องพี่น้องเนาะเพราะว่าภารกิจนี่เป็นภารกิจยืนใหญ่มีเนี่ยแต่ว่าขอได้ช่วยๆกันหน่อยนะเนาะประมาณนี้เนาะว่าเปิดเป้าอะไรกูได้แล้วโอเคพ่อพ่อไมห้เฝ้าเลยใช่นหนะการสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงสามานี้นไปพบกันใหม่ในอีพีต่อไป สบ,สบายดีสบายดีนี่นะครั